ที่สามค่ะ อ่ะเอาตามโจทย์เดิมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อ แปลง ทุกครั้งนะคะนักเรียนสิ่งที่ไม่ควรลืมนะคะคือหน่วยนะคะ ทุกข้อ เพราะเป็นการแสดงวิธีการห้ามลืมหน่วย เราตอบได้เลยค่ะ เท่ากับ
กรรมฐาน หมายถึง วิธีปฏิบัติทางศาสนาเพื่อสงบใจ
แอฟริกัน
ปลาชักเกอร์ ปลาชักเกอร์
ปลาอะไรนะ ปลาซักเกอร์ อะไร ที่เรารู้จักไม่ต้องดูในเอกสาร
ผักตบชวาค่ะ
ผักตบชวาถูกต้องแมวจรจัด แมวจรจัดด้วยเหรอในเมืองไทย
ใช่ค่ะ
แมวจรจัดด้วยเหรอในเมืองไทยนะ ในต่างประเทศในออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าทำไมทำไมแมวจรจัดถึงเป็น เป็นที่เรียกว่าเป็น alien species เพราะว่ามันมา เฝ้าคอยที่จะกัดกินอะไรนะที่แมวมันชอบเฝ้า
ขยะค่ะ
ขยะเหรอ คน จริงอ่ะนกหรือเปล่า แต่ว่าในเมืองไทยยังไม่ยังไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าในต่างประเทศมีอ่ะอะไรอีกมี เอ่อหอยเชอรี่ปลาซักเกอร์ ปลาหมอคางดำปลาดุกแอฟริกันที่เรารู้จัก ผักตบชวา อะไรอีก อะไรอีกนึกดีๆ อ่ะถ้ายังนึกไม่ออกเดี๋ยวเรามาดูว่า มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอก่อนนะคะ อ่ะตั้งใจดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมา
เลี่ยนผมมั่นใจเลยครับว่าเพื่อนๆจะต้องติดภาพเอเลี่ยนที่น่ากลัวจากในหนังใช่ไหมครับว่าถือปืนมาจากนอกโลกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอเลี่ยนมันอาจจะใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับอาจจะเป็นพืชหรือเป็นสัตว์นะครับที่เราเคยเลี้ยงเอาไว้ด้วยซ้ำนะครับผมวันนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปรู้จักกับ
อ่ะดูค่ะ
alien species กันครับ ที่ต่างอิงให้ลึกตามให้รู้เรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัวเทคโนโลยีพลังงานและนวัตกรรม Alien species นะครับประกอบไปด้วยสองคำก็คือคำว่า alien กับ species นะครับคำว่า alien เนี่ยมาจากรากศัพท์ในภาษาละตินนะครับที่อ่านออกเสียงว่า alienus ที่แปลว่าเป็นของคนอื่นครับผมส่วน species เนี่ยแปลว่าชนิดซึ่ง species นะครับเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนะครับในการจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตนะครับ Alien species หรือในภาษาไทยที่หมายถึงชนิดพันธุ์ต่างถิ่นคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พันธุ์ดั้งเดิมครับแต่เดินทางเข้ามาจากที่อื่นมันอาจจะเกิดได้จากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะครับถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราไปเที่ยวต่างประเทศเนาะแล้วเผลอไปเหยียบดินหรือน้ำนะครับที่มีแบคทีเรียหรือเชื้อราอยู่นะครับแล้วกลับมาไทยมันก็ก่อให้เกิด alien species ได้นะครับแต่ถ้าตั้งใจเนี่ยก็คือการนำเข้าสัตว์หรือพืชเนี่ยอย่างผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายก็ได้นะ รวมไปถึงนะครับการที่เราปล่อยปลาทำบุญผิดที่เนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิด alien species ได้นะครับแล้ว alien species มันสำคัญยังไงกับชีวิตเราใช่ไหมครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราไปปล่อยปลาทำบุญเอาจากปลาที่ไหนไม่รู้ว่าไปปล่อยในแหล่งน้ำแหล่งน้ำหนึ่งนะครับแล้วปลาตรงนี้มันไปกินกุ้งหอยปูปลาตรงนั้นหมดนะครับไปแย่งอาหารของสัตว์น้ำตรงนั้นนะครับสุดท้ายระบบนิเวศก็จะ
ได้ยินเสียงอะไรคะ คำรามของ อ่าคำรามของเสือดำอยู่ที่ไหนคะ เออเก่งมากนะคะเก่งมาก ต่อไปช่วงที่สามช่วงที่สามใครจะอ่าน อ่าเชิญค่ะ
ตอนนี้บ้านดูเหมือนจะสั่นราวกับสิ่งมีชีวิต เธอคว้าตะเกียงที่ลื่นตกลงมาจากโต๊ะข้างเตียงเอาไว้ลงที่พื้นและใช้เท้าทั้งสองหนีบไว้ให้แน่น แล้วบ้านทั้งหลังของทั้งหลังก็ส่งเสียงกรี๊ดกร๊าดคร้าวครางเหมือนพยายามที่จะดิ้นให้หลุดจากโคลนที่ยึดมันไว้ มันคงลอยเท้งเต็งราวกับจุกไม้กอล์ฟแกว่งไปตามแรงฉุดของกระแสน้ำ เธอยึดขอบเตียงไว้แน่น บ้านโคลนจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง และลอยไปตามความยาวของเชือกที่ผูกไว้ มีเสียงน้ำกระทบกับท่อนซุงเก่าๆ แล้วก็เงียบหายไป แล้วกระแสน้ำก็ค่อยๆช้าลง ปล่อยให้มันแกว่งกับที่เดิมอยู่ เธอกลั้นใจและนั่งอยู่เป็นเวลานาน เธอรู้สึกถึงการแกว่งของบ้าน ความมืดปกคลุมปกคลุมลง มาท่ามกลางฝนที่ตกไม่หยุดหย่อน เธอซบศีรษะลงบนแขนที่มือยังยึดขอบเตียงไว้แน่น แล้วเผลอหลับไป
อ่าจบแล้วนะคะเหตุการณ์ที่เธอเผชิญขึ้นอันเนี้ย มันเข้มข้นอย่างไร มันเป็น บ้านของเธอทำไมคะ ลอยไปกับน้ำและเธอทำไม เธอเป็นยังไง เธอพยายาม เออพยายามอยู่ใน เออพยายามอยู่ในบ้านนะคะพยายามอยู่ในบ้านอ้าวต่อไป ช่วงที่สี่ใครจะอ่านคะช่วงที่สี่อ่านเชิญค่ะ
ในช่วงแห่งคืนนั้นมีเสียงร้องไห้ขึ้นมา มีเสียงร้องทำให้เธอสะดุ้ง
ดังๆ ค่ะ
เสียงร้องนั้นโหยหวนจนทำให้เธอสะดุ้งพรวดลุกขึ้นยืนทั้งที่ยังงัวเงียในความมืดเธอสะดุ้งเข้ากับเตียง เสียงนั้นดังมาจากนอกบ้าน จากแม่น้ำ เธอได้ยินเสียงเคลื่อนไหวบางอย่างที่มีขนาดใหญ่จนทำให้เกิดเสียงเหมือนเสียงที่สูดหรือกวาดไปอาจเป็นบ้านอีกหลังก็ได้ แล้วมันก็เข้ามาชนไม่ชนตรงๆ แต่สูดไปตามด้านข้าง และไถลไปตามความยาวของบ้านต้นไม้นั่นเอง เธอฟังเสียงกิ่งไม้และใบไม้ที่ขูดผ่านไปแล้วลอยตามสายน้ำ ทิ้งไว้เพียงเสียงฝนและเสียงพัดของน้ำที่ไหลบ่ามาอย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเงียบไปแล้ว เธอนอนงอตัวอยู่บนเตียงเกือบจะหลับอยู่แล้วเมื่อได้ยินเสียงร้องอีกคราวนี้ไกลเสียจนเหมือนอยู่ในห้องโถง เธอลุก ขึ้นนั่งบน เตียง มือกระทบกับความเย็นของปืนไรเฟิล เธอคุกเข่าลงบนหมอน ยึดปืนไว้บนตักนั่นใคร เธอตะโกนถาม เสียงตอบกลับมาเป็นเสียงร้องแบบซ้ำเดิมๆ แต่คราวนี้ลดความแหลมลง บอกถึงความเหนื่อยอ่อน แล้ว แล้วความเงียบอันว่างเปล่าก็เข้ามาแทนที่ เธอถอยกลับมาที่เตียงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่อยู่ตรงนั้น เธอได้ยินเสียงเหมือนมันเคลื่อนไหวอยู่แถวระเบียงหน้าบ้าน แล้วก็มีเสียงเหมือนของหล่นแตก มีเสียงตะกุยบนผนังราวกับมันต้องการฉีกผนังให้แยกออกเพื่อหาทางเข้ามาในบ้าน เธอรู้แล้วว่ามันเป็นอะไร แมวตัวใหญ่ซึ่งถูกพัดมากับต้นไม้ที่ถอนรากถอนโคนผ่านไปเมื่อครู่ มันคือของขวัญ ที่มาพร้อมกับน้ำท่วม
ค่ะจบแล้ว เธอคนนี้เผชิญกับปัญหาใดคะ
น้ำ
เผชิญกับปัญหาใด เนี่ยเผชิญกับปัญหาใดเนี่ย
แมวแมวตัวใหญ่ตะกุย
แมวตัวใหญ่
ผนัง
แมวตัวใหญ่ตะกุยผนังอะไรคะ
ฉีกผนังให้แยกออก